มาดูดวงรายสัปดาห์คนเกิดวันพุธกลางวันตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกาถึง สอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก กันนะคะว่า อาทิตย์นี้จะเจอเรื่องราวอะไรกันบ้าง แล้วก็ต้องระแวดระวังอะไรกันบ้างนะคะ นะ เจ้าชะตาคนเกิดวันพุธกลางวันฮึบ อู้ ที่ผ่านมาได้โชคไปหรือยัง ได้โชคจากฟ้าไปหรือยัง ได้รับเงินก้อนหรือยัง ได้รับโอกาสใหม่ๆอะไรหรือยังคะ ชาววันพุธกลางวัน ไหน ดูใบต่อไปก่อนนะฮึบ อือหือบางท่านก็ไม่ใช่บางท่านนะคะนะ ตื่นเต้นแทนนะ บางท่านอาจจะกำลังมีการรอเงิน support จากชาวต่างอ่าต่างต่างถิ่นต่างแดนนะคะ มีไหมมีไหม มีใครมีอาการนี้ไหมจ๊ะ อืม นะ มีใครสัญญิงสัญญาจะโอนเงินมาให้ไหมจ๊ะอืม ไหนดูซิ โอ้ตั้งแต่เปิดมาไพ่ของชาววันพุธกลางวันเนี่ย สว่างสุดเลยเนาะ อืม ช่วงนี้คนรอบข้างบริวารก็ดูเอาอกเอาใจอยู่นะ แต่ บางท่านอาจจะบริวารอาจจะมีอาการเจ็บป่วยที่เราจะต้องดูแลเขานะคะ อืม ไม่เร็วนะไหนไพ่ใบสรุปของชาวพุธกลางวัน โอ้ จะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ อาจจะมีการเริ่มต้นใหม่ อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงกับชีวิตชาววันพุธกลางวันนะ อืม มาดูกันว่าคนที่สมัครงานไว้มีเกณฑ์จะได้สมัครจะได้งานไหมอาทิตย์นี้ ยังนะคะ นะ ยังไม่ได้งาน นะคะ เขาบอกว่าเขากำลังทำการตัดสินใจอยู่นะคะ ยังไม่มีการเรียกเนาะ สำหรับคนที่เป็นลูกจ้างประจำ อาทิตย์นี้โอ้อาจจะตึงๆเหนื่อยนิดนึงนะคะโอ้ทำงานเป็นแบบว่ามือเป็นระวิงเลยนะคะ งานอาจจะหนักนิดนึงนะคะ สลับไม่ทันเลยไม่จับงานนั้นทำอันนี้ครึ่งหนึ่งทำอันนี้ครึ่งหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นวางแผนไว้ก่อนนะคะ ว่าอะไรสำคัญก็ทำอันนั้นก่อนเนาะในที่ทำงานอาจจะมี อ่าหมอจูนแบ่งเป็นสอง สองแบบเนาะ บางที่ก็อาจจะไม่มีการคุยกันนะคะ มีอาการแบบไม่ค่อยมีมนุษยสัมพันธ์หรือมีการคุยอะไรกันสักเท่าไหร่ ในบางที่ก็อาจจะโอ้ให้ความช่วยเหลือกันดีนะคะ ให้ความร่วมมือช่วยเหลือกันดี นะ ในเรื่องของ เอาในส่วนของเจ้าของกิจการ เจ้าของกิจการช่วงนี้ไม่อยากรับฟังไม่เจอเจออะไรเลยนะคะ เพราะว่า <laughs> อาจจะมีคนทวงถามเจ้านาย ท่านคะ ปีนี้ได้โบนัสไหม อะไรอย่างนี้นะคะนะ เออ ถ้าเจ้าของกิจการหรือเจ้านายบอก อย่าเพิ่งถาม ยังสรุปไม่ได้ อะไรอย่างนี้นะคะ อาจจะมีอาการแบบเบรกเอียดเลย อย่าเพิ่งถามนะ เมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นแหละ อาจจะมีอาการอย่างนี้ได้นะ สำหรับในเรื่องของการเงิน ของชาววันอังคารในบางท่าน อาจจะกำลังรอเงิน ก้อนใหญ่ หรือบางขนาดก้อนขนาดกลาง แบ่งเป็นสาม สามประเภทนะคนเกิดวันพุธกลางวันนะบางท่านรอเงินก้อนใหญ่บางท่านรอเงินขนาดกลางบางท่านมีเกณฑ์ต้องหมุนเงิน นะคะ นะชาววันอังคารมีสามชาวไม่ใช่ชาววันอังคารอยู่ได้วันพุธกลางวันขออภัยค่ะชาววันพุธกลางวันมีมีสาม มีสามอรรถรสเลยนะคะอาทิตย์นี้นะมีสามกลุ่ม นะคะมาดูกลุ่มแรกให้กระชุ่มกระชวยกันก่อนสำหรับใครที่รอเงินก้อนนะคะอาจจะได้ อืมเขาเรียกว่าอะไรนะ <laughs> ได้รับความหวังอย่างนี้ดีกว่านะคะ สำหรับใครที่คุยสายฝอหรือคุยกับชาวต่างชาตินะคะ เหมือนกำลังรอเงินก้อนก้อนหนึ่งเหมือนเขาบอกว่า เออเดี๋ยวไอจะโอนเงินให้ยูนะเออให้ยูสักก้อนหนึ่งนะอะไรอย่างนี้นะคะ ใครที่คุยใครที่มีคนรักต่างชาติต่างแดนนะแต่ เหมือนกับว่าเอ๊ะทำไมมันนิ่งๆนะคะชาววันพุธกลางวันมีความมีความเอ๊ะนะคะเอ๊ะสรุปจะโอนมาให้ไหมเนี่ย ติดต่อก็ยาก ก็ไม่ได้คุยกันด้วยแล้วก็ไม่ทักมาด้วยทักไปก็ไม่ตอบ มีความเอ๊ะนะคะมีความเอ๊ะนะคะถามว่าได้ไหม มีเกณฑ์ว่าได้ค่ะนะมีความว่าเกณฑ์ว่าได้แต่อาจจะได้ไม่ถึงกับที่เขาบอกนะคะอาจจะได้น้อยกว่านั้นนะ อืม แล้วก็ในบางท่าน อาจจะเพิ่งได้โชคลาภนะคะได้เงินจากฟ้าไปเนาะ นะคะบางท่านรอเงินจากคนรักนะคะรอเงินจากคนรักนี่แหละก้อนขนาดกลางนะ อืมแต่ว่ารู้สึกว่าคนรักของชาววันพุธกลางวันเองก็หมุนเงินหน้าตั้งเหมือนกันนะคะนะเออก็เลยเงียบๆไปนะติดต่อยากเนาะ อืมแล้วก็ในเรื่องของการเงิน ในบางท่านอาจจะมีเกณฑ์ที่จะต้อง ไปหยิบยืมหรือว่ากู้เงินจากสถาบันทางการเงินได้นะคะ นะถามว่าจะได้ไหมคะหมอจูนที่ยื่นกู้ไว้อาจจะช้าล่าช้ามีความล่าช้า เอ่อ หรือเขาอาจจะขอ ในเรื่องของทำเรื่อง statement ใหม่หรือขอคนค้ำประกันนะคะนะบางท่านอาจจะไปยื่นกู้บ้านบางคนอาจจะยื่นกู้ซื้อรถนะคะนะมีเกณฑ์แบบนี้ขึ้นมาเนาะ อืมการเงิน ความรัก อืมความรักก็อย่างที่บอก นะคะความรักก็อย่างที่บอกนะว่ามาดูคนโสดกันหน่อยไหมนะคนโสดค่อนข้างโดดเด่นนะ คนโสดเนี่ย <laughs> ใครที่คุยกับคนต่างแดนนะอาจจะบอกโอเค เดี๋ยวเรามาใช้ชีวิตด้วยกันไหมยูไปหาเช่าบ้านเออหรือว่ายูซื้อบ้านไหมเดี๋ยวไอโอนเงินค่ามัดจำไปให้เดี๋ยวไอจะโอนเงินค่าใช้จ่ายอะไรไปให้ อะไรประมาณนี้ในบางท่านมีเกณฑ์อาจจะตกลงจะใช้ชีวิตร่วมกันนะคะจะใช้ชีวิตร่วมกันจะ มีพิธีแต่งงานกันแต่ว่าตัวตัวของแฟนเราอาจจะอยู่ที่ต่างชาติต่างแดนอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกโอเคเดี๋ยวไอจะโอนเงินให้ยูไปก่อนนะยูไปยูไปจัดการให้ก่อนนะอะไรอย่างนี้นะคะแต่รู้สึกว่ามันจะ ช้าๆอะไรอย่างนี้นะใจเริ่มใจหายเริ่มใจแป้วนะมีอาการอย่างนี้ไหมคะคนวันพุธกลางวัน มีอย่างนี้บ้างไหม เนาะ อืม นะคะก็เขาเรียกว่าอะไร เอ่อในบางท่านนะที่โสดเนี่ย ที่คุยคุยกันอยู่เนี่ย ตอนนี้ตัวของคนรักของเราอาจจะยังโสดไม่สนิทนะคะอาจจะยังโสดไม่สนิทนะเขาอาจจะกำลังอยู่ในช่วงของทำเรื่องหย่านะคะ เหมือนชาววันพุธกลางวันกำลังรอนะคะรอเป็นเบอร์หนึ่งนะคะอันนี้คือไพ่ของภรรยานะคะรอตำแหน่งภรรยาตำแหน่งเมียหลวงตำแหน่งตำแหน่งเบอร์หนึ่ง number one นะคะเพราะว่าชาววันพุธกลางวันมีเกณฑ์กำลังชีวิตมีการเปลี่ยนแปลงมีการเริ่มต้นใหม่นะคะเนี่ย นะคะคนที่ยังไม่มีคู่นะคู่คุณเจอคู่ของคนแล้วบางคนกำลังเจอบางคนเจอแล้วนะ สำหรับคนมีคู่นะคะชาววันพุธกลางวันอาจจะกำลังสับรางอยู่ไหมไหนไหน ไหนไหนบอกหน่อยซิกระซิบดังๆหน่อยซิว่าจริงหรือเปล่าสลับรางอยู่ไหมจ๊ะหืม บางท่านอาจจะกำลังเอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะเสนอค่าเลี้ยงดูอะไรกันอย่างนี้ก็ได้ บางท่านอาจจะได้ up level นะคะ up level จากโลกใบที่สองนะคะก็อาจจะได้ตำแหน่งของภรรยา นะใครที่รอความชัดเจนจะได้รับความชัดเจนค่ะ นะคะ อืม แม่ อารมณ์ประมาณนี้มามาแหวกแนวเลยนะคะชาวพุธกลางวันนะแหวกแนวไม่เหมือนเพื่อนเลยนะ เอ่อความรักสุขภาพสุขภาพชาววันพุธกลางวันระวังปวดหัวปวดตาปวดข้อศอกนะบางท่านที่เป็นภูมิแพ้ให้ระวังด้วยดูแลในอาการของภูมิแพ้แล้วก็ระวังเกี่ยวกับเวียนหัวบ้านหมุนนะ ใครที่ เลี้ยงน้องหมาเลี้ยงแมวก็ระวังเขาจะทำให้เราเกิดเป็นโรคภูมิแพ้ได้นะคะ ปวดหัวเข่า แล้วก็ให้ระวังในเรื่องของท้องไส้ด้วยนะ บางท่าน อาจจะมีเกณฑ์ตรวจเจอก้อนเนื้ออะไรที่ ในช่องท้องนะคะบางท่านอาจจะได้รับคำวินิจฉัยของคุณหมอว่าอาจต้องผ่าตัดเอาก้อนเนื้อนี้ออกนะอะไรอย่างนี้เนาะบางท่านอาจจะกำลังจะมีการผ่าตัดเปลี่ยนหัวเข่าเปลี่ยนสะบ้าหัวเข่าอะไรอย่างนี้ นะคะ ชาววันพุธกลางวันกำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงจริงๆนะ ในเรื่องของโชคลาภโชคลาภเด่นไหมเด่นนะชาววันพุธกลางวัน เอ่อสื่อนำโชคก็จะมีทะเบียนบ้าน อืมทะเบียนรถ อายุและพศเกิดของคุณแม่นะคะ เลขหน้าไพ่หมอจูนมี สี่ สอง หนึ่ง แปด สาม สอง สีนำโชคได้แก่สีเหลืองทองสีแดงสีฟ้าคือสีนำโชคของชาววันพุธกลางวันค่ะ